อาศัย pseudopodium หรือว่าเท้าเทียม นะครับ เป็น ทอนางบุญโทใช่ไหมครับ ใช่ป่าวะเอ่อทอนางบุญโทนะครับ ส่วน pinocytosis ก็คือการดื่มของเซลล์ เป็นการนำของเหลวเข้าเซลล์นะครับ โดยอาศัยการเว้าเข้าของเยื่อหุ้มเซลล์ ถอสันฐานครับ โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่ให้เวลาสักสามนาทีดีกว่านะครับ อยากจะให้ทำเองนะ imbibition คือการดูดน้ำของเมล็ดนะครับ เดี๋ยวพี่ไกด์ให้เนาะที่เหลือ ที่มันไม่ไม่คุ้นนะครับ dialysis ก็คือถุง ที่ยอม ให้น้ำนะครับ ผ่านเข้าออก อ่ะ เดี๋ยวพี่จับเวลาเนาะสักสามนาที นะครับ เริ่มเลยเนาะ พี่ว่าดูจากคำอธิบายดีกว่า แล้วเราไปหาดูนะครับ การนำสารเข้าเซลล์ไหนดูซิ การนำสารเข้าเซลล์ คือข้อไหนนะครับ อ่านำสารเข้าเซลล์ยัง อ่าตรงกับ endocytosis นะครับ เนาะเป็นการนำสารเข้าเซลล์โดยที่ไม่ผ่านเยื่อหุ้มนะครับ ขอไข่นะครับ การแพร่จากความเข้มข้นสูงไปต่ำโดยอาศัยตัวพา นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าตัวพาเนี่ยมันจะเป็นโปรตีนนะครับ มีโปรตีนตัวพาแบบนี้นะครับ ก็ต้องเป็น facilitate diffusion นะครับ ตอบขอไข่ คอควายนะครับ แรงดัน ภายในเซลล์เมื่อน้ำออสโมซิสเข้าไป พบในเซลล์พืช น้ำนะครับ ถ้ามันออสโมซิสเข้าไปสู่ในเซลล์ มันก็จะทำให้ตัวของเซลล์เนี่ยนะครับ มันเต่งขึ้น นะครับ เรียกว่าแรง ดัน เต่งนะครับ ซึ่งมันก็คือ turgor pressure นะครับ คอควาย แรงดัน เต่งนะ ต่อมานะครับ สารละลายที่มีความเข้มข้น มากกว่าภายในเซลล์เนาะ สารละลายที่มีความเข้มข้นมากนะครับคำว่ามากแปลว่า hyper นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องตามหา hypertonic solution ครับ hypertonic มีไหมมีนะครับ ข้อแปด นะครับ จอจานการดูดน้ำนะครับของวัตถุที่มีความชื้นต่ำ ตัวของวัตถุที่มีความชื้นต่ำเนี่ยนะครับ มันก็คือตัวของเมล็ดนะ เพราะฉะนั้น เอาจอจานนะครับ ไปตอบ imbibition ได้เลยเนาะชอชิงนะครับแรงดันที่เกิดจากการ ออสโมซิสจะเพิ่มขึ้นเมื่อความเข้มข้นเพิ่มขึ้น นะครับ เพราะฉะนั้นเป็นตัวของแรงดัน นะครับ จะต้องมีคำว่า statics เนาะซึ่ง static แปลว่าแรงดัน มีไหม hydrostatic pressure นะครับ R R มีคำว่า osmotic pressure นะครับ ซึ่งเหมือนกันนะครับ เหมือนกัน เอามาตอบได้เลยชอชิงนะครับ เอ่อต่อมา การแพร่นะครับจากเจือจางไปเข้มข้นโดยผ่านเยื่อ เป็นการแพร่จากบริเวณที่มีความเจือจาง ไปบริเวณที่มีความเข้มข้น นะครับ เขาจะพิจารณาตัวของน้ำนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ น้ำมาก ไปน้ำน้อยถูกไหมครับ น้ำมากไปน้ำน้อย มันคือออสโมซิสนะครับ นะครับ เราไม่ได้พูดถึงตัวของสาร แต่ว่าเราพูดถึงตัวของน้ำเนาะ น้ำจะเป็นตัวกลางในการเคลื่อนที่แทน นะครับในข้อนี้เนาะ ซอโซ่นะครับ การขนส่งจากความเข้มข้น ต่ำ ไปความเข้มข้นสูงโดยอาศัยโปรตีนตัวพาและพลังงาน เพราะฉะนั้นนะครับเราต้องถมพลังงานเข้าไปเพื่อช่วยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นก็จะต้องเป็น เอ ที พี เนาะเพราะฉะนั้นการลำเลียงที่ใช้ เอ ที พี นะครับ ก็ต้องเป็น Active Transport นะครับ อ่า Active Transport อยู่ตรงไหน ก็ตอบข้อ สี่ นะครับ เพราะฉะนั้นเอาซอโซ่มาติดตรงนี้ นะครับ ต่อจากนั้นนะครับ การนำสาร ออกเซลล์โดยหลอมรวมกับ เยื่อหุ้มของ vesicle นะครับ เพราะฉะนั้นเป็นการเอาสารนะครับออกจากเซลล์โดยที่ไม่ผ่านเยื่อหุ้มถูกไหมครับ เราจะเรียกกระบวนการนี้ว่า exocytosis นะเขาเขียนตัวอะไรเนี่ย ชอคเชอร์นะครับ เนาะ endo endo เนี้ยนะครับนำเข้าถูกปะ exo เอาออกนะครับ ยอผู้หญิงนะครับ การแพร่จากความเข้มข้นสูงไปต่ำโดยผ่านเยื่อบริเวณหน่วยไตนะครับ ผ่านเยื่อบริเวณหน่วยไตนะครับ เราจะเรียกว่า dialysis นะครับ ยอผู้หญิงเนาะ จริงๆแล้วมันเป็นชื่อของถุงนะครับ ซึ่งเขาล้อมาจากหน่วยไตนะครับ เป็นการลำเลียงสารผ่านเข้าออกได้เนาะ ส่วนดอชดานะครับ การแพร่ของสารจากความเข้มข้นสูงไปต่ำ แพร่ธรรมดา เพราะฉะนั้นจะต้องเป็น simple diffusion นะครับ เป็นการยึดตัวสารเป็นตัวกลางนะครับ แพร่จากความข้นสูงไปต่ำได้เลย ถูกไหมครับ สารละลายที่มีความเข้มข้นน้อยกว่าสารละลายภายในเซลล์นะครับ น้อยกว่าก็คือ hypo เนาะ hypo แปลว่าต่ำนะครับ ก็เลยเป็นชื่อที่มาของ hypertonic solution นะครับ ต่อประตัก หมดแล้วยัง เหลือข้อสุดท้ายนะครับ การนำเข้าของเซลล์นะครับ ที่อาศัยความจำเพาะในการเข้าจับ จะต้องเป็นทอผู้เฒ่านะครับ โอเคนะ เพราะฉะนั้นดูในรูปนี้นะครับ เดี๋ยวพี่ให้เวลาอีกสักสองนาทีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาเฉลยนะ อันแรกนะครับ keyword ที่เราเห็นก็คือ pseudopodium นะครับ หรือว่าเท้าเทียม เข้ามาโอบล้อมนะครับ วัตถุชิ้นหนึ่งเพื่อนำเข้าสู่เซลล์นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วอันนี้เนาะมันก็เลยจัดเป็น phagocytosis นะครับ อันต่อมานะครับ เป็นการรับสารเนาะโดยการบุ๋มเข้ามาในเซลล์ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นในข้อนี้ก็เลยเป็น pinocytosis นะครับ pinocytosis ส่วนข้อ C นะครับ เป็นการแพร่จากความเข้มข้นสูง นะครับ ไปสู่ความเข้มข้น ต่ำถูกไหม เพราะฉะนั้นก็จัดเป็น simple diffusion ครับ simple diffusion ส่วนข้อ D นะครับ มันจะมีตัวโปรตีน นะครับ เป็นโปรตีนตัวพาทำให้สารนะครับ เดินทางเข้ามา สู่ในเซลล์ได้เลยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นในกรณีข้อนี้จะเป็น facilitate diffusion นะครับ ข้อ E นะครับ น้ำออกจากเซลล์ใช่ไหม เซลล์มันละเหี่ยว ครับ ฉะนั้นนะครับ น้ำออกจากเซลล์เป็นตัวไหนเอ่ย เป็น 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 มีอะไรบ้าง อ่า เดี๋ยวสิ เซลล์ turgid นะครับ กับ เซลล์ flaccid เดี๋ยวพี่หาแป๊บหนึ่งนะ คำนี้พี่ไม่ได้สอนนะครับ อ่า เขาพิมพ์ผิดด้วยนะ จริงแล้วนะครับเซลล์ flaccid ก็คือเป็นภาวะของเซลล์พืชนะครับ ที่เหี่ยวลง นะครับ ภาวะของเซลล์พืชที่เหี่ยว นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ตอบเซลล์ flaccid ส่วนข้อ E นะครับ น้ำออกจากเซลล์แบบนี้ นะครับ มันจะต้องเป็น hypertonic solution ความเข้มข้นของสารละลายนะครับ สูงเนาะ ดังนั้นนะครับ น้ำ จึงแพร่ ออกจากเซลล์นะครับ ซึ่งก็นำมาสู่ภาวะของข้อ F นั่นเองนะครับ อ่า โอเคไหม ข้อ G นะครับ ข้อ G เป็นการใช้ เอ ที พี เข้ามานะครับ ช่วยในการแลก เพราะฉะนั้นก็จะเป็น Active Transport นะครับ และข้อ H นะครับ น้ำเข้าสู่เซลล์นะครับทำให้เซลล์เนี่ยมันเต่งมากขึ้นนะครับภาวะของเซลล์เต่งเนี่ยเราก็จะเรียกว่าเซลล์ turgid นะครับนะครับ turgid มาจากคำว่า turgor pressure นะครับหรือว่าภาวะของเซลล์เต่งนั่นเองเนาะโอเคนะอ่ะเดี๋ยวเรา